ก็นอนสั้นกูบ่ได้รับ
สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคน หายหายหายจะเป็นชั่วโมง
โห
หายคัดหายลั่ง
เจ้าน้อยหนึ่งหกสิบเจ้าน้อยหนึ่งสิบมานี่ ให้เฮงเฮงซะ
หายสามคืนแล้วเด้ <coughs> สบายดียามเช้าพี่น้องอุ้ยหมักบวบ สบายดีเบิร์ดสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง รถพักบ่ยาย
ฮดผักสบายดีพี่น้อง ฮดสวนอันนี้ฮดผักขะแย
พอได้ใส่แกงหน่อไม้
ผักขะแยก็ได้ใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเลย ใส่แกงหน่อไม้ก็ได้ใส่แกงเขียดก็ได้
เขาก็ได้ยินเสียงประดำบ่
ฮะ
เขาได้ยินเสียงประดำบ่หึ่งวะ
กระดำมาสิฮะ
บอกแป๊บซี่
อืม
หึ่งก็ดีเนาะ ผู้คนหนึ่งเอาประดำจะเอาหงรถ
จักไก่เขาเนี่ยกระจาดได้หลายเนี่ยลงมากินใบ
สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง ตื่นเช้ามาพี่น้องบรรยากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเลย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ เบิ่งพี่น้องเลยขอตั้งกล้องจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง มีแนวสิเว้าจักหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง มีหยังสิเว้าบ่พี่น้อง หลังจากที่อั่นสาวซุยลงคลิปไปเนาะพี่น้องคลิปอันแบ่งเงินกับยายแปเนาะพี่น้อง และคอมเมนต์น่ะมันปิดเองพี่น้องจนเฮาก็เอาช่องอันสาวซุยเบาใจน่ะเข้าไปคอมเมนต์เนาะพี่น้องเพราะว่าก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องมันก็เป็นตลอดเนาะถ้าบ่มีคอมเมนต์แหละมันสิปิดเองพี่น้องเอ้ย อันคอมเมนต์น่ะเฮาก็เอาช่องสาวซุยเบาใจเข้าไปคอมเมนต์เนาะ แล้วมียายอันหนึ่งพี่น้องจักยายจักหยังดอกเนาะก็สิว่าจังซี่ซะพี่น้อง อ่าพี่น้องต่อเนาะ แล้วการมียายอันหนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นมาคอมเมนต์เนาะพี่น้อง เบิ่งเฮาจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังเนาะ เห็นเพิ่น เราคือสิบ่ได้เบิ่งตั้งแต่แรกเนาะพี่น้อง บ่ได้เบิ่งตั้งแต่แรก เราจังเม่นแบบซี้เนาะพี่น้อง เพิ่นมาเม่นว่าใครไปดูคลิปที่แบ่งเงินแล้วมาคอมเมนต์ช่องนี้เด้อเพิ่นว่าคือปิดคอมเมนต์เพื่อหยัง ซุยหูแก่ใจว่า ซุยหูแก่ใจว่า ว่าไม่จะเจอคอมเมนต์แน่ๆเขียนกับบ่ถูกพี่น้อง ไปดูแล้วน่าจะให้แก่สักห้าพันเถอะ นอนเผา นอนเผากับพองอิหยังเขียนก็บ่ถูกโอ้ย ปิดคอมเมนต์ คิดไว้หรือเปล่าอิหยัง แบบทำนองว่าเว้าว่าอั่น เราไปปิดคอมเมนต์คลิปที่อั่นแบ่งเงินน่ะเด้พี่น้อง แล้วว่าอั่น ให้ยายแปหน่อยอิหยังนี่นะพี่น้อง ทั้งทุนทั้งกำไรหักหลายโพดเพิ่นว่าพี่น้อง เจ้ามาฟังข้อยเด้อยายเจ้ามาฟังข้อยเด้อข้อยสิเว้าให้เจ้าฟังเนาะ มาฟัง ต้นทุนหมากโมน่ะมันหลายพี่น้อง หมากโมน่ะมันลงทุนหลาย ก็คือเราเว้าหั้นแหละทุนมันน่ะหมื่นกว่าบาทพี่น้องเอ้ย แต่สำหรับปุ๋ยน่ะมันก็หกเจ็ดสอบแล้ว อันที่เราหักไปน่ะเนาะ ที่เราหักไปนั่นมันก็คือต้นทุนเงินที่เราซื้อไปพี่น้อง ที่หักไปน่ะ
แต่เช่นปุ๋ยง่ายเขียวสักบัว
เออ ยังบ่ทันเว้านะนี่ เราก็เมื่อยนำผู้บ่เข้าใจเนาะเราก็เว้ามาตลอดเนาะพี่น้องเว้ามาตลอดว่าอั่น คันขายถึงทุนก็ดี มันเหลือก็พอสิได้แบ่งกำไรให้ยายแปใช้เพราะหมากโมปีนี้มันบ่งาม อันเราลงทุนไปน่ะก็หมากโมน่ะสี่พันบ่แม่นสี่พัน สามพันกว่าจนอยากสี่พันเนาะพี่น้อง หมากโมน่ะมันใช้ทุนหลายพี่น้องเอ้ย แล้วบาดนี้เงินส่วนที่เราหักมาเนาะพี่น้องมันเป็นทุนน่ะพี่น้อง มานี่เราก็สิไปจ่ายแม่ใหญ่เขียวเกือบเจ็ดพันพี่น้องปุ๋ยน่ะสองพันกว่าเพราะว่าเราเซ็นเนาะราคามันก็สิแพงกว่าซื้อสด พี่น้อง เราก็สิไปจ่ายเพิ่นหกพันกว่าบาดนี้ค่าในกับค่ายาน่ะเราซื้อมามื้อทำอิฐ แต่เฉพาะในหมากโมกับยาอั่นฉีดมันซื้อมามื้อทำอิฐน่ะเบิดสามพันกว่า มันก็ตกเกือบหมื่นแล้วเนาะพี่น้องแต่คือมื้อนี้เราไปจ่ายให้แม่ใหญ่เขียวซะหกพันกว่าค่าปุ๋ยนี่หกพันกว่าเกือบเจ็ดพันพู้นแหละ มันยังเหลือเท่าไหร่บัดนี้พี่น้อง มันก็เหลือสามพันกว่า
สามพันกว่าก็สิแม่นแป้งแต่ว่า
สาม สามพันกว่าโอ้ยเราสิเว้าเองดอกยายเจ้าบ่เว้านำเราก็ได้ บ่รู้เรื่องดอกมาคอมเมนต์น่ะเนาะ เรามาอธิบายพี่น้องจักหน่อยปลาตัวเดียวมันสิเน่าเบิดของเนาะเพราะว่าเวลาเราไปตอบในคอมเมนต์นั้น เวลาเราไปตอบในคอมเมนต์น่ะเพิ่นนั่น เพิ่นบ่เคยเข้ามาอ่านดอกเนาะพี่น้อง มาตอบไปตอบในคอมเมนต์น่ะบ่เคยสิเข้ามาอ่าน และทีนี้แหละพอเราลงไปคลิปใหม่แล้วก็ไปคอมเมนต์อีกเสียๆหายๆน่ะเนาะ เราเลยต้องขออนุญาตพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซุผู้ซุคนมาขอตอบในอั่น ขอตอบในอั่นคลิปซะเนาะ ขอตอบในคลิปให้มันแล้วซะเนาะ และบาดนี้ส่วนที่อั่นเราแบ่งมาน่ะส่วนที่เราได้กำไรสามพันเราให้ผัวยายแปอั่น ให้ผัวยายแปสี่สี่พันน่ะ ค่าสายยางพ่อใหญ่พายยืมมาก็อยู่นำเรา เราสิเป็นคนเอาไปให้ค่าสายยางพ่อใหญ่พายในกำไรเราสามพัน อีสีก็ในกำไรเราสามพัน บ่ได้เอานำยายแป ยายแปน่ะคงสี่พันเหมือนเดิม ค่าน้องเจ๊หนวดห้าร้อยบาท ค่าน้ำอีซุยเป็นคนจ่ายในกำไรสามพัน สามพันที่เหลือสามพันนั่นนี่สามคนแล้วนี่ออกไปนี่พี่น้อง เอาในกำไรสามพันเท่าน่ะพี่น้อง จักดูดน้ำก็มาตายอีก ค่าแปลง สองพันสองร้อยห้าสิบบาท อีซุย คันบ่คันคันบ่แปลง คันบ่แปลงเสียวจักใช้ไปจูบน้ำสมัครสาลี สรุปแล้วกำไรเฮาน่ะบ่ได้จักกีบ เอาทุนใส่พร้อม ให้เจ้าให้เจ้าคิดเบิ่งเด้อก่อนเจ้าสิเว้านะเนาะ จังว่าเฮาน่ะนบมือสุดศอก อันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาซื้อหมากโมซอยอันแล้วก็ถึงทุนแล้วก็ได้แบ่งให้แม่ใหญ่แปรสี่พันนะแต่กี้แฮ่งก็เฮาเว้าในคลิปอยู่เนาะพี่น้องแต่กี้น่ะอั่น ว่าคัน มันขายบ่ได้นะพี่น้องมันได้แต่ประมาณงบในหมื่นน่ะไปใช้หนี้ค่าปุ๋ยแม่เขียวนี่ก็ หกพันเกือบเจ็ดพันแล้วแล้วเฮาก็ว่าเฮาสิเอาทุนเฮานั้น ทุนที่ยังคงทุนทุนที่เหลือที่ซื้อในหั้นนะพี่น้องก็สิแบ่งให้ยายแปรอยู่พี่น้องเอ้ยจักพันเฮามันบ่ได้เนาะของทุนมันก็หมื่นกว่าบาท อันที่เงินกีบล้านกว่านะพี่น้อง อันนั้นน่ะคือจ้างคน จ้างคน จ้างเขาเจ้ามาขุดขุมจ้างเขามาขุดขุมแล้วก็ ก็จ้างไผจ้างแม่น้องดำหั้นแหละพี่น้องกับลูกชายเพิ่นนั่นแหละกับน้องยอดหั้นแหละพี่น้อง เงินตัวนั้นน่ะ ก็บ่ได้จ้างไผดอก สิเว้าให้เจ้าฟังเนาะ หมากโมน่ะมันต้องใช้ทุนหลาย คันบ่ได้ติดตามแล้วก็ มาเม้นมั่วซั่วนะพี่น้อง แล้วบัดนี้บ่ คือยายอันหนึ่งก็ว่าอั่น เพิ่นมาคอมเมนต์เนาะเพิ่นมาคอมเมนต์ว่า อันเป็นเพิ่นนี่เพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นว่าพี่น้องเข้าไปเบิ่งดอกพี่น้องคอมเมนต์สิเห็นคันเราบ่ลบหนีก่อนเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นบ่เผาเพิ่นบ่ทำเพิ่นเมื่อยเพิ่นว่าสิว่าได้เงินน้อยหั้นแหละ อ่าเนาะ เจ้ารวยเจ้าก็เว้าได้เนาะ ซุมเราผัดบ่ได้รวย เจ้ารวยเจ้าก็เว้าได้ซุมเราผัดบ่ได้รวย ห้าบาทสิบบาทก็เงินเนาะ มีหยังให้เฮ็ดก็เฮ็ดไป เพิ่นว่าอย่าคอย อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเพิ่นน่ะมีหยังให้เฮ็ดก็เฮ็ดไป ไผเนาะพี่น้อง ไผสิบ่อยากสำบายเว้าพื้นหั้นนะ คันนอนอยู่ในกองเงินกองทอง โอ๊ย สิไปเฮ็ดมันเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเมื่อย มันนักเลือกเกิดบ่ได้นะ ไผก็ดี น้อยหรือหลายก็เฮ็ดเอา ดีแล้วพี่น้องเอ้ยยังได้สี่พันน่ะ ยังนบสุดศอก เบิ่งแต่ผลผลิตหมากโมเจ้าของเนาะพี่น้อง มันบ่งาม ได้ส่ำนั้นน่ะมันก็ดี ดีปัดโธ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาช่วยอุดหนุนน่ะ เราน่ะนบสุดศอก ย้านบ่ถึงทุนน่ะก็พอตาย ย้านบ่ได้ให้ยายแปน่ะก็พอตาย เราสิมาไล่นะพี่น้องเบิ่ง สิมาไล่ให้ฟังเด้อ อิหยัง ถ้าเป็นเราเราสงสารยายแป ไผสิบ่สงสารเนาะพี่น้อง อันชวนมาเฮ็ดหมากโมนี่ก็ญ้อนว่าสงสารอยากให้เฮ็ดหั้นแหล้ว เฮ็ดแล้วก็พอได้นำเล็กนำน้อยตื่มกัน สิว่าได้ซั้นน่ะ ทุนก็เราเป็นคนออกเบิด ยายแปก็เป็นเหือเป็นแรงแล้วก็มานอนเฝ้า ซุมเราก็บ่แม่นว่าสิบ่เฮ็ด ช่วงเวลาที่ขุดขุมน่ะก็จนบ่ายโมงบางเทื่อบ่ใจจนเที่ยงคืนจั่งได้เข้ามา
โหโหจะมีแต่จักเนาะ
เออ หดก็มีแต่จัก มื้อใดหดก็บ่ได้ขาดจักมื้อ ก็หดนำกันอยู่คุมื้อ เพียงแต่ว่าเราน่ะบ่ได้ออกไปเฮ็ดถ่อน
บ่ได้นอน
ซุเพิ่นบ่ได้ไปนอนเฝ้าซื่อซื่อ ของอยู่ของกินบาดนี้ สาธุเนาะ ก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้กิน ก็บ่ได้ขาดมาอยู่พี้ เราก็คันมีแนวกินเราก็แบ่ง แล้วบาดนี้เนาะ แม่ใหญ่แปเนาะพี่น้อง เวลาที่เลาใช้เราซื้อหั้นซื้อนี่น่ะพี่น้อง เราก็บ่เคยสิไปไล่เอาเงินนำเลาจักเทื่อ ซื้ออั่นกระจอกกระแจก เงินเลาบอกเลาฝากเราซื้อนั่นซื้อนี่ออกไปน่ะ ยังสิว่า อั่น อันนั้นอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้ซาวซุยมาตอบคอมเมนต์ผู้เพิ่นบ่เข้าใจเนาะ เพิ่นน่ะก็ว่ายายแปกับผัวทำแทบตาย ผู้ได้เงินไผแม่นอีซุยว่าซั้น เรานั่งถ่ายคลิปกับบ่าวใจอยู่ อั่น ส้นนี่เด้พี่น้องสองคน แล้วบ่ทันออกไปถ่ายกับยายแป โอ้ย บ่รู้เรื่องอิหยังโลดคอมเมนต์ไป คอมเมนต์ลอยลอยไปเลยเนาะ อือ เราน่ะได้แต่ต้นทุนเรานั่นแหล้วหั้นน่ะพี่น้อง กำไรเราสามพันน่ะกายถุง
นับแต่ชื่อนั้นก็มีแต่ห้าพันเฮ็ดแต่ว่า เรื่องน้ำมัน
ค่าน้ำเมือกน้ำมันเราก็บ่ได้ไล่เอานำยายแป
นับแต่ยงแต่ยาติ
ยา ยาฉีดน่ะม่วนซื้อเล็กเล็กน้อยน้อยหั้นนะพี่น้อง ยาฉีดแบบ ยาฉีดแบบกระป๊อกกระแป๊กหั้นนะ เราก็บ่ได้ไปไล่เอา
มาได้เพราะ
เฮาก็บ่ได้ไล่เอา คันแม่นบ่ไปลงทุนนะพี่น้อง คันเฮาบ่ลงทุนแฮ่งก็บ่ได้จักกีบแฮ่งเต็กเลยเนาะ คันบ่พากันลงทุนน่ะ อันนี้มันได้ทุนคืนแล้วมันก็เห็นกำไร ก็แบ่งส่ำนี้แหละพี่น้อง เฮาผิดบ่แบ่งส่ำนี้นะ คันบ่พอใจก็ฝากมาให้แม่ยายแปใหม่เด้อ <laughs> ทักมาเฟซข้อยโลด <laughs> บัญชีข้อยส่งให้เจ้าโลด ทักมา เฮาแทบสิบ่ได้หยังเลย ยายแปเลาได้สี่พันอับๆได้พี่น้อง แล้วบัดนี้เนาะ เห็นบ่คือมื้อน่ะซื้อชุดให้อั่นน้องหม่ำน่ะเนาะพี่น้อง ชุดอั่นกีฬาที่เพิ่นเซ็นนำน้องช้างน้อยน่ะ แถมมื้อนั้นเลาก็ได้เงินขายถ่านสี่ร้อยแต่เราก็บ่ได้เอานำเลา ก็เราเป็นคนจ่าย ซื้อมาลอกกอกแกก เห็นบ่เลาเว้าในคลิปน่ะไปฟังเด้อ ไปฟังเด้อ อั่นให้เจ้าไปฟังในคลิปแบ่งเงินเมื่อคืนนี้นะ เลาเว้านั่น เลาว่าอิหยังกัน อิหยังกันมีแต่เราซื้อเที่ยวปะหล่อมปะหล่อมออกไปให้ เราให้ เราให้เลาหลายกว่าสี่พันน่ะ กำไรเราสามพันน่ะมันกลายถุงแล้วพี่น้อง มันได้จกเอาทุนใส่ อันนี้คือมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้อง สาวจุ้ยมาเว้าให้ฟัง น้องซีแบ่งให้หยังบ่ แบ่งให้อยู่พี่น้อง มันก็ไปหายอั่น มันก็ไปหายถุงซอยตั้งแต่แรกหั้นนะ มันก็ไปรดน้ำซอยตั้งแต่อั่นปลูกหมากโมทำอิฐน่ะก็ให้เนาะ ก็แบ่งให้ ธรรมดาน่ะมันต้องแบ่งกันนั่น มันต้องแบ่งกัน จั่งแบ่ง ยายแปจั่งแบ่งเราเนาะ มันต้องแบ่งกันสามส่วนสิให้เท่าใดก็ดี แต่นี้เราบ่แบ่งอยู่หั้น ญ้อนว่าย้านยายแปได้น้อย ก็ญ้อนว่าอีตนหั้นแหล้วมานอนเฝ้าเนาะ ก็เลยมาตกอยู่พูดเรา ทั้งค่าสายยาง ทั้งค่าน้ำหนอง ได้พี่น้องเอ้ย สิเว้าให้ฟัง ผู้บ่รู้ก็คอมเมนต์มั่วซั่วเนาะ เลาก็สลิปเลาก็ใส่สุดตั้งโลดได้พี่น้องว่าอั่นคันไผไปดูคลิปแล้วมาคอมเมนต์ช่องนี้เด้อ มีแต่เลาคอมเมนต์ผู้เดียวเลาโอดโตดอยู่พี่น้อง แต่เราบ่ได้ติดตาม เห็นบ่ผัวยายแปน่ะ เลาว่าทั้งทุนทั้งกำไรน่ะหมากโมน่ะ เลาว่า เลาว่าได้อยู่บ่หกพัน เลาของเลาก็เคยปลูกเนาะ มันบ่งามเด้พี่น้อง ในสายตาเราผู้ปลูกใหม่เราก็ว่างามแหล้ว หากเขาเจ้าผู้เคยปลูก โอ้ย เขาเจ้าก็ อันนี้ยังว่าหมากโมแล้วแหละ แต่ว่าเราน่ะนุบสุดศอก มีผู้ใหญ่ใจดีมาซื้อช่วย ขอบบุญขอบคุณเบิดซุผู้ซุคน พอได้เหลือทุนคือสาวซุยเว้านั่นเนาะ แล้วก็แบ่งให้ยายแปใช้ ให้เจ้าเข้ามาฟังคลิปนี้เด้อยาย มาฟังคลิปนี้ เจ้าอย่าไปเม้นมั่วซั่วไปทั่วทีปทั่วแดน ให้เจ้าบ่รู้เรื่องนะ เจ้ายังสิว่าข้อยหักหลายอยู่บ่ เจ้ามาฟังเด้อ กำไรข้อยบ่ได้เหลือจักกีบเลยเด้อ เหลือแต่ทุนข้อยนั่นแหล้ว สิบ่ให้ข้อยเหลือจักกีบบ่ทุนก็ดิ คันมันหลุบมันจมยังพอว่าเนาะพี่น้อง แล้วทุนก็สิบ่ให้เหลือจักดี้ จบแล้วพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละ คันไปไล่ใส่กันนะพี่น้อง คันไปไล่มาหยิกมาหย่อยใส่กันนะ เงินกีบน่ะสิตกอยู่สองล้านพู้น คันเราสิไปจดเบิดค่าน้ำมัน ดูดน้ำ ค่าอันนั้นเด้อ ค่านี้เด้อ ข้อยซื้อไปสี่สิบห้าสิบ สองล้านกว่าพี่น้อง คันสิไปจดเบิดนะ สิว่าได้ซั้นนะ ของเราน่ะจดเอาแต่หัวใหญ่มัน จดเอาแต่ อั่น พวกที่จ้างคน แล้วก็ค่า อั่น ใน แล้วก็ค่าปุ๋ย กับซื้อยาชีพสูตรใหญ่มาพร้อมกับในมันหั้นแหล้วพี่น้อง อันซื้อมายอกมาแยกน่ะก็บ่ได้สู้ไล่ บ่ได้ไล่ซ้ำ สิเว้าให้ฟังพี่น้องเอ้ย จบส่ำนี้แหละพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ไปแม่ปะ